ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ ก็ จะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ ก็มันเป็นชุดเซต นักล่าค่าหัวนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นสุ่มให้ดูเลย ผมก็ เพิ่งเข้าเกมมานะแล้วก็เห็นเลย ก็ ไม่สุ่มเลย ไม่รีรอก็มี skin รถนะ ที่น่าจะเป็น skin รถใหม่ แล้วก็ชุดเลย รางวัลก็มีประมาณนี้เลยครับ ice wall แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงแล้วก็กระเป๋า skin ปืนต่างๆนะแล้วก็ชุดนะแล้วก็ไปสุ่มให้ดูเลย สุ่ม5ครั้งก็100เพชรนะเดี๋ยวผมก็จะเปิด5ครั้งเลยไป กดตกลง โอ้โห เกลือเหมือนกันนะเนี่ยกดไปครับยาวๆไป ไปเรื่อยๆ โอ้โห ไปครับ โอ้โหไม่ออก เฮ้ยเอาเราได้มาแล้ว1อันอะไรวะ เอาเฮ้ยได้มาแล้วเหรอ1อัน เฮ้ยได้2อันแล้วโอเค ได้อยู่ เฮ้ยไม่ได้ เปิดไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าเพชรผมจะหมดนะแล้วผมไม่รู้นะว่าผมจะได้บอก โอ้โหกดไปเรื่อยๆเลย กดไป โอ้โห โอ้โหกดไปแล้วครับ โหออกโคตรยาก เพิ่งได้มา2อันเอง ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเฮ้ยเราได้3อันแล้วเหลืออยู่2อันนะครับท่านผู้ชม เพชรผมก็ใกล้จะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับก็ จบไป เหลืออยู่อีก5ครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โหไม่มาเลยอันสุดท้ายแล้วโอ้โหโอเค รู้มาว่าผมจะเอาอันนี้ไปแลกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เลือกทั้งหมดนะแล้วก็เอาเป็น โอ้โหได้ skin ปืนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ย่อยรางวัล140 38ครั้ง38ครั้งเลยเหรอ โอเคนะเดี๋ยวผมจะเอาชุดเก็บไว้ กับสัตว์เลี้ยงนะ เฮ้ยมันไม่ได้นี่หว่า โอเคครับผมเปิดไปเลย เอาเฮ้ยไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็เอาไปเลยหวังว่าจะได้ กดไปเลยไม่เราไม่แลกอะไรละ เฮ้ยมันไม่ออก เกินไป เฮ้ยไม่ได้สปิน อันสุดท้ายละ เฮ้ยไม่ได้สปิน เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายเกินไป โอ้โหไม่ได้วัด เฮ้ยเกิน โอ้โหไม่ได้ ขาดอยู่อันเดียว โอ้โหเจ็บใจสุดเหลือเกินนะเฮ้ยท่านผู้ชมอะไรทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปเติมเพชรก่อนนะเดี๋ยวผมก็มาสุ่มต่อนะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมก็ไปทำการเติมเพชรมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะไปสุ่มต่อเลยแล้ว skin ก็ที่ผมไปเติมมาเมื่อกี้ก็ พอดีมันก็ได้ skin มานะฮะเป็น skin รถนี่เราก็เข้าไปในกิจกรรมต่อเลย แล้วก็ไปสุ่มต่อนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ผมก็ นั่นแหละไปเติมอีกนะโอเค20 ครั้งนะแล้วก็ไปเลยผมน่าจะได้โอเคกด ติ้งเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราจะกดนิ้วตีนเลยนะท่านผู้ชมเอานิ้วตีนกด เฮ้ยได้โอ้โหนิ้วตีนได้ โอ้โห นิ้วตีนได้ดูดิ โอเคครับซึ่งก็ได้แล้วนะใช้นิ้วตีนกดไปรอบเดียวได้เลย แล้วของที่เหลือผมก็เอาเข้า ห้องแต่งตัวให้หมดเลยโอเคนะนี่ชุดก็จะเป็นประมาณนี้เอาเฮ้ยนี่ชุดก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งโอ้โหก็กว่าจะได้ชุดนี้ผมก็ต้อง นั่นแหละ ยางไปยางมานั่นแหละไป เราไปดูเลยว่าถ้าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะก็ ไหนว่า ไปเปลี่ยนตัวละครก่อน <coughs> โอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนตัวละครกัน
É hora do show.
<coughs> นี่เลยอยู่ในกล่องเอาอยู่ไหนวะ โอเคครับนี่ครับโอ้โหจุดจะประมาณนี้เลยโอ้โหดูดิ เท่นะก็ ผมหมดไปประมาณ 2,600 เพชรนะ 2,600 เพชรประมาณ 2,600 กว่าเพชร ที่ผมหมดไปนะ ใครที่อยากสุ่มก็ เตรียมใจไว้เลยนะไม่รู้ว่าจะหมดเยอะหรือหมดน้อยแต่ว่าน่าจะเยอะนี่ที่ผมอยากได้ก็คือนี่ครับทรงผมนะครับ ทรงผมเห็นเขาบอกว่าเท่นะท่านผู้ชมแล้วผมจะไปใส่เซตเต็มเลย นี่ โอเคนะผมก็ได้มาแล้วนะท่านผู้ชมนี่โอ้โห หล่อจัดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเป็นคลิปหน้าเป็นคลิปสุ่มเกี่ยวกับอะไรก็ ไว้มารับชมกันอีกนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ